ลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะครับ ในช่วงเวลานี้เนี่ยถือว่าเรื่องหน้าที่การงานของคุณนั้นอาจจะต้องมีเรื่องระมัดระวังเอาไว้บ้างนะครับ เพราะว่าตัวดาวนั้นอยู่ในมุมวินาศอาจจะต้องอดทนบ้างเล็งกับดาวพระเสาร์ที่เป็นอรินะครับ ซึ่งเป็นเกษตรตัวเนี้ยผมว่า งานคงจะต้องดีไหมยังคงเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดี เพราะเป็นตำแหน่งราชาโชค แต่ว่าก็คงจะไม่ดีเท่ากับเดือนอื่นๆ อาจจะต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับ ในช่วงของหน้าที่การงานในช่วงเวลานี้ ก็ drop ลงนิดนึง แต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้อยู่นะครับ ไม่น่าเป็นห่วงอะไร ในเดือนนี้ก็ระมัดระวังเรื่องนี้เอาไว้ก่อน ในขณะเดียวกันเรื่องของการเงินนะครับ ตอนนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง คือลูกค้าจ้างคุณแน่ จ่ายเงินคุณแน่นอน แต่เขาอาจจะมีเรื่องมีราวในการขอลดราคานะครับ เช่นสถานการณ์โควิดช่วงนี้ขอลดราคาหน่อยได้ไหม จ่ายไม่ไหว จากเดิมหนึ่งร้อยบาท ขอลดเหลือสักแปดสิบบาท เขาอาจจะมีวิธีต่อรองยังไงเสียเขาเอาคุณแน่ แต่ก็ขอให้คุณลดราคาหน่อย เพราะดวงดาวในช่วงเวลานี้มันมีเรื่องการถูกต่อรองกันเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอให้รับเอาไว้ แต่ว่าจะทำให้คุณผ่านพ้นไปได้นะครับ ในขณะเดียวกันเรื่องของความรักผมว่าจุดนี้น่าเป็นห่วง อาจจะมีเรื่องราวการถูกหลอกถูกลวง จากคนรักหรือใครที่กำลังคบคุยกันอยู่อาจระวังการคบซ้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่แต่งงานแล้วไอ้เรื่อง ของการคบซ้อนนั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันในช่วงเดือนนี้รู้สึกไม่ค่อยเข้าอกค่อยเข้าใจกันอาจจะทะเลาะเบาะแว้งรักๆเลิกๆกันในช่วงเวลานี้สำหรับราศีสิงห์ก็ต้องระวังจุดหลักๆอยู่ตรงนี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของสุขภาพนะครับ อาจจะต้องให้คุณขยันออกกำลังกายหน่อยหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลานี้ขยัน แล้วก็รวมไปถึงนะครับ การดูแลสุขภาพให้ดีๆขึ้นนิดนึง เพราะช่วงนี้สถานการณ์โควิดอาจจะทำให้ตัวคุณเองนั้น ไม่ค่อยแข็งแรงได้ สาเหตุหลักๆแท้จริงแล้วมาจากการเกิดสุริยุปราคา เพราะดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวราหูเขาจะเกิดค่าตัวคุณเองคือคนที่อยู่ราศีสิงห์ตัวคุณเองจะถูกราหูอมนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าเป็นห่วง อาจจะต้องระมัดระวังมีสติสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนวิธีการแก้เดี๋ยวเราจะมีคลิปลงให้นะครับ ตามภายหลังสำหรับทุกราศีเลยนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมได้ อันนี้ก็คือบทสรุปของลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง แต่ถ้าใครที่ไม่ทราบว่าตัวเองเป็นคนลัคนาใดนะครับ ก็มีกิจกรรม YouTube Channel นะครับ ช่องที่คนได้รับชมอยู่นี้แหละ ตอน สองทุ่มตรงนะครับ เราจะมีการบอกลัคนา สดๆกันเลยนะครับ ในช่วงเวลา สองทุ่มตรง ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe แจ้งเตือนกดกระดิ่ง พอเวลามีกิจกรรมแล้วจะได้ไม่พลาดก่อนใคร สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ